สวัสดีค่ะ ไม่จริงจริงค่ะ คือหนูป่วยหนักมากค่ะทุกคน จริงๆหนูเริ่มป่วยตั้งแต่ที่ญี่ปุ่นค่ะ ตั้งแต่ เริ่มรู้สึกว่าป่วยหนักมากๆตอนหลังจากวันที่แสดงเสร็จค่ะ แล้วหนูก็เริ่มป่วย แต่ว่าวันที่เริ่มป่วยก็ไม่ได้อะไรมาก ถึงว่า ไม่ไม่ได้แบบว่า ก็ยังแค่ระคายคอเฉยๆ แล้วพอแบบวันก่อนกลับมันก็เริ่มป่วยหนักมากๆค่ะทุกคน แบบว่าทรมานมากๆ ก็พอกลับมาถึงเมื่อวานตอนตีสี่ก็รู้สึกแย่มากๆ แล้วก็นอนไปได้แป๊บหนึ่งเขาก็ตื่นมาทำงาน มาอัดไลฟ์ที่ทุกคนดูไปเมื่อกี้ หนูไม่ได้ไลฟ์เมื่อกี้นะคะ แต่ว่าอัดตั้งแต่ว่าอัดไว้เมื่อวานนะคะอยู่เป็นไงบ้าง ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นมาแล้วนิดนึงค่ะ แล้วก็แบบว่าไม่ไหว หมายถึงว่าจริงๆวันนี้มีเรียนตอนเช้าแต่หนูไม่ได้ไปเรียน ขออภัยในสภาพนะคะมันอาจจะดูไม่ค่อยได้นิดนึง ดูไม่ค่อยได้เลยแหละ ไม่ค่อยอยากให้ทุกคนดูเท่าไหร่ แต่ว่าแบบว่า ก็ตื่นไปเรียน ตื่นไปเมื่อกี้ค่ะ ก็ไปเรียน จริงๆไม่ได้เรียนด้วยซ้ำเพราะว่าป่วยแล้วแบบว่าอาจารย์ที่สอนหนูก็ค่อนข้างอายุเยอะมากๆแล้วอะไรเงี้ยค่ะ หนูก็เลยไปถึงแล้วก็ไปเซ็นชื่อแล้วก็บอกอาจารย์ว่าอาจารย์หนู หนูกลับนะคะ แบบหนูไม่ได้เรียนนะคะ เพราะว่ามาเซ็นชื่อเฉยๆ เพราะว่าแบบหนูป่วยไม่อยากให้อาจารย์ป่วยตาม คิดว่าเดี๋ยวจะขึ้นไปนอนสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะตื่นมา เดี๋ยวตื่นมาถ่ายงานต่อค่ะ ก็เลยคิดว่าอยากจะไปอาบน้ำก่อน ตื่นจะได้แบบไดผมเลย จริงๆนอนก่อนก็ได้ ใช่แล้วค่ะ <laughs> จริงๆแล้วแบบว่าหนู จริงๆแล้วเพราะว่าแบบเขาอยากได้แคปแคปไปช่วย ไปช่วย Live Request Hour นะคะ แต่ว่าคนอื่นไปงานพี่ป๊อปหมดเลย แล้วก็เหลือหนูคนเดียว ที่แบบว่าไม่ได้ต้องไปไหน แต่ว่าติดที่ว่าหนูอะป่วยแล้วก็ แล้วก็หนูเพิ่งลงเครื่องอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูไปให้ เสียงไม่มีแล้ว <laughs> ใช่แล้วค่ะ อุ้ยสี่นาทีแล้วอะไรวะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะพยายามพักฟื้นให้หายทันงานจับมือนะคะทุกคน แต่ว่างานจับมือเดี๋ยวจะหาชุดน่ารักน่ารักไปหาทุกคนนะคะ มีกี่รอบนะ มาหาหนูกันเยอะๆนะคะทุกคน อัปเดตอาการใกล้หายแล้วค่ะ ตอนแรกมันลามมาถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ ตอนนี้มันไล่ลงไปตรงนี้แหละ มันเหลือแค่ตรงนี้ตรงเดียวแล้วค่ะ คิดว่าต้องพักผ่อนเยอะมากๆ มากๆ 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 แล้วนะคะ ไม่น่าเชื่อ หนูสามารถป่วยได้ทุกเดือนจริงๆทุกคน ซึ่งมันไม่ดีเลยจริงๆ ขอให้หนูหายไวๆครับผมตอนแรกว่าจะไปหาหมอ แต่ว่าคิดว่าไม่ไปดีกว่าค่ะ เพราะว่าไปหาหมอแล้ว วันนี้มีภารกิจต้องทำ มีต้องถ่ายงาน แล้วก็ต้องเข้าไปเช็คน้องๆเจนห้าด้วย ว่าน้องๆเจนห้าตอนนี้ซ้อมกันนะคะ ซ้อม setlist ขึ้นนิปปอนฮาคุด้วย ซึ่งค่อนข้างอยากจะเข้าไปดูน้องๆอย่างใกล้ชิด เพราะว่าหนูก็ไปญี่ปุ่นมา ไป check up ว่าน้องๆขึ้นไหวไหม ใน setlist ที่ทำขึ้นมาให้ เพราะ setlist มันค่อนข้างโหดมากๆจริงๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ไปหาหนูหนูที่ญี่ปุ่นนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วย ไม่รู้ว่าจะป่วยจะติดหนูหรือเปล่า ไปหาหมอเลย เอาขึ้นไหวไหมไหวสิคะ เหลือเวลาพักอีกเยอะมาก เปลี่ยนม่านก่อนนอนหน่อย หนูเป็นคนไม่ชอบปิดม่านนะคะ หมายถึงว่า หนูจะเปิดตัวกรองไว้อยู่แล้ว ไม่งั้นถ้าปิดต้องเปิดไฟ ปวดหัวมากๆค่ะทุกคน แค่มาอัปเดตให้ทุกคนฟัง กลัวทุกคนถามว่าหนูหายไปไหน ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ทำงานอยู่ตลอดไม่ก็หลับ <laughs> ระหว่างทำงานกับหลับค่ะ Thank you for coming to Japan. Thank you for having me in Japan. And thank you for coming to see me in Japan ครับ ดีค่ะสวัสดีค่ะ คืนนี้ไม่ไหวจะไปหาหมอนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะทุกคน เจอกันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ถ้าวันคืนนี้ถ้าตื่นมาแล้วไม่ดีขึ้นจะไปหาหมอ บ๊ายบาย Get well soon, thank you. บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคน